ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะ จะต้องมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอนะคะ
อืม
ใครที่พอจะเคยเห็นภาพของอาคารที่ครอบเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะที่จังหวัดฟุกุชิมะเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าภาพในปัจจุบันเนี่ย
อืม
อาจจะภาพจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นอาคารของที่ครอบเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นั้นเป็นสีฟ้ากับขาวนะคะคือภายนอกเนี่ยก็จะมีการระบายสีนะคะ
อืม อืม
เป็นลวดลายต่างๆ ที่เห็นในภาพเนี่ยเขาตั้งใจทำนะคะ ให้ออกมาเป็นลวดลายสีฟ้าขาว แต่เห็นคุณภัทรพรบอกว่าวันนี้จะพาไปดูภาพถังหรือว่าโรงที่เก็บก๊าซธรรมชาติเนี่ย แต่ว่าโอ้โหลวดลายสีสันนี่เหมาะกับคนญี่ปุ่นจริงๆ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลากหลายลวดลายนะคะ ทั้งมีแบบเรียบๆ หรือว่าจะเป็นแบบที่มีสีสันสวยงามซะหน่อยค่ะ เป็นเตาเก็บแก๊สนะคะ ก็ว่าได้ค่ะ อย่างที่เห็นในภาพนี้เป็นรูปของฟุตบอลค่ะคุณนุชไทย
อืม ค่ะ คือแบบคนญี่ปุ่นเขาก็จะออกแนวคิคุอโนเนะหน่อยนะคะ
อืม
หลายๆลูกเนี่ยมันก็จะเป็นรูปการ์ตูนซะเป็นส่วนใหญ่
อันนี้ก็เป็นภาพนะคะ เป็นการ์ตูนอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นรูปรอยยิ้ม
อืม ก็สัญลักษณ์รอยยิ้มนะคะ
อืม
ก็ถึงแม้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยมันอาจจะดูอันตรายนะคะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นเองเขาก็พยายามที่จะสร้างสรรค์หรือว่าระบายสีอะไรให้มันดูเป็นสิ่งที่น่ารักมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ และนี่ค่ะมาถึงภาพที่ดิฉันถูกใจมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือภาพแตงโมค่ะดูแล้วเนี่ยอาศัยฝีมือมากทีเดียวนะคุณนุชไทย
ค่ะ โอ้แน่นอนค่ะ
แล้วก็ชื่อเนี่ยตรงกับชื่อตัวเองด้วยก็เลยถูกใจเป็นพิเศษ
อืมไปคราวหน้าก็อย่าลืมไปถ่ายรูปด้วย
แต่ดูแล้วสงสัยไม่กล้าเข้าใกล้มากนักนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เจอกับข่าวคราวทั้งหลายแหล่เนี่ยอาจจะถ่ายจากมุมไกลท่าทางจะปลอดภัยกว่าค่ะ
อืม